รถ Mazda New Familia นะครับ เครื่อง หนึ่งพันสี่ร้อย หลังติดตั้งระบบแอร์ใหม่นะฮะ ติดเครื่องเช็คการทำงาน แอร์ตัดต่อดีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูค่าการทำงานกัน ความร้อนเครื่องยนต์ปกตินะครับ เกจความร้อนดีนะ แต่สวิตช์ความร้อนที่จากเครื่องยนต์ไม่ดีนะฮะ เปลี่ยนสวิตช์ให้ใหม่ ติดเครื่องเช็คดูความร้อนก็อยู่ประมาณนี้นะฮะ อยู่ประมาณนี้ รถเข้าติดตั้งระบบแอร์ใหม่นะฮะ ตอนเลขไมล์ หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด กิโลเมตรครับ คอมทำงานนะครับ รอบคอมทำงาน ตอนนี้เราเปิดพัดลม speed หนึ่งนะฮะสองอ๋อ speed สองแล้วนะฮะ เมื่อกี้ speed สอง อืม ค่อนข้างลมค่อนข้างแรง ตู้ใหม่นะครับ สวิตช์ใหม่นะฮะ คางหมู กรอบสวิตช์ใหม่นะครับ วิทยุไม่ดังมานะ ไล่สายไฟต่อระบบให้เรียบร้อยนะฮะ
ตกแรงๆตกเยอะๆก็ไม่ได้นะตกปรอยปรายนะไปไหนมาไหนก็ลำบากลำบากนะครับ
อ่านะฮะ ตัวนี้ก็ไล่ไฟให้เรียบร้อยนะฮะ ไล่ไฟให้เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราเซตอุณหภูมิไว้ที่ประมาณ ห้าจุดเก้า นะฮะ แต่จริงๆมันลงได้ลึกกว่านี้ระบบแอร์นะ แต่เอาเท่าที่เจ้าของรถใช้งานจริง แอร์ตัดแล้วนะฮะ อ่า แอร์ตัดประมาณนี้นะครับ อุณหภูมิในรถตอนนี้ก็ ยี่สิบห้าจุดสี่ เสียงการทำงานมอเตอร์พัดลมปกตินะครับ ไฟตาแมวแอร์ก็แก้ไขให้แล้วนะฮะ ไม่แสบตาแล้วนะฮะ เพราะว่าไฟตาแมวรุ่นนี้มามาสีแดงเลยนะฮะ แล้วดูจะแสบตานิดนึง กลางคืนนะ สว่างเกิน ตอนนี้ก็ซอฟๆไฟให้เรียบร้อย มาดูการทำงานภายนอกกันนะครับ นี่เสียงการทำงานของเครื่องยนต์ปกติทุกอย่างนะครับ สวิตช์ตัวนี้นะครับที่เปลี่ยนใหม่ นี่นะฮะตัวนี้ของใหม่ ของเดิมเสียนะครับของเดิมเสีย ระบบทำงานปกติทุกอย่าง น้ำยาเต็มระบบ คอมแอร์ใหม่นะครับ ดูกันกลางวันชัดๆอีกทีหนึ่ง แอร์ตัดนะครับ คอมทำงาน หัวเติมน้ำยาแบบ อาร์ หนึ่ง สาม สี่ เอ ทั้งสองหัวนะฮะ มีฝาปิดเรียบร้อยทุกอย่าง สวิตช์ pressure สั่งงานคอมแอร์และพัดลม วัดแรงดันน้ำยานะครับ สายก็เลือกใช้ของ Bridgestone นะฮะ สายเลือกใช้ของ Bridgestone รีเลย์คุมคอมแอร์แล้วพัดลมแอร์ด้านหน้านะครับ แยกอิสระทั้งสองตัว เก็บสายไฟร้อยกระดูกงูให้เรียบร้อยนะฮะ แอร์ตัดต่อปกติทุกอย่าง ด้านหน้าติดตั้งแผงพร้อมพัดลมใส่หน้ากระจังได้เหมือนเดิมนะครับ แอร์ตัดนะครับ พัดลมจะทำงานเฉพาะตอนที่ความร้อนระบบแอร์ขึ้นถึงจุดนะฮะ ก็จะสั่งให้พัดลมทำงานช่วย ถ้ารถวิ่งฝนตกอากาศเย็นหรือว่าที่ความร้อนไม่สูง พัดลมก็ไม่ทำนะครับ คอมทำงานนะครับ รถเสร็จเรียบร้อยพร้อมส่งงานครับ Mazda New Familia นะฮะ รถ Mazda New Familia นะครับ ยกระบบแอร์ใหม่ เดี๋ยวไปดูอะไรชุดเก่านะครับ ว่าชุดเก่าเขาติดตั้งมายังไงนะครับ ระบบแอร์รถ Mazda New Familia คันนี้นะฮะ ของเดิมติดตั้งแผงแอร์ไว้ใต้ท้องรถนะครับ ด้านหน้าก็เดิมๆ เดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะว่าสภาพหม้อน้ำ หม้อน้ำก็ มีการเชื่อมมานะครับ หม้อน้ำมีการเชื่อมมานะครับ เดี๋ยวดูสภาพภายในก่อนเนาะ เพราะว่ามันมีผลเกี่ยวกับการ ทำแอร์ดูท่อน้ำก็สนิมนี่ ภายในนะฮะภายในก็มีสนิม สนิมแดงๆนะครับสนิมแดงๆ นะครับ รถน่าจะจอดทิ้งไว้นะฮะ จอดทิ้งไว้อยู่ โอเคนะครับ ตัว อ่าโอเคฟรีปั๊มโอเคนะฮะถือว่า ยังหนืดใช้ได้นะครับหนืดใช้ได้ คอมแอร์นะฮะเป็นคอม อาร์ สิบสอง นะ อาร์ สิบสอง หน้าคอมก็มีคราบเยิ้มๆนิดนึงนะฮะ นะครับหน้าคอมก็จะมีคราบเยิ้มๆคอมเมื่อกี้หมุนมีเสียงดังนิดนึงนะก็แก๊กก็แก๊กนะฮะ นะตัวนี้ นะครับ คอมมีเสียงดังหน้าคอมเยิ้มๆนะครับ ระบบเป็นน้ำยา อาร์ สิบสอง นะฮะ แผงวนลงไปใต้ท้องรถนะฮะลงไปใต้ท้องรถ ก็ ท่อนี่ก็บี้มาแล้วนะฮะท่อบี้ เป็นท่อที่ เข้าฝาวาล์วนะท่อเข้าฝาวาล์ว นะ อันนี้ก็บี้แล้วนะ บี้เสียรูปไปละ นะครับชุดนี้เราจะเปลี่ยนคอมแอร์นะฮะเป็นคอมแอร์ อาร์ หนึ่งสาม สี่ เอ เปลี่ยนสายพานไดชาร์จเปลี่ยนสายพานแอร์เปลี่ยนชุดสายน้ำยาแอร์ที่เป็นท่อยาง ทำหัวเติมแบบ copper เป็น อาร์ หนึ่งสาม สี่ เอ นะครับ รอแผงที่ใต้ท้องรถไม่มีมานะไม่มีมาทั้งแผงทั้งพัดลมไฟฟ้าอะไรไม่มีมา ถอดออกนะสรุปว่าถอดออก ภายในรถนะครับฐานสวิตช์แตกนะฮะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนฐานสวิตช์ใหม่ สวิตช์แอร์ใหม่นะครับสวิตช์ thermo ใหม่ ตัว ตัวตู้แอร์นะครับเดี๋ยวเราจะ เปลี่ยนใหม่นะเปลี่ยนใหม่ ครับผม นี่สภาพตู้แอร์เก่า นะ ตู้แอร์เก่า โอเค นะครับตู้แอร์ใหม่เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนใหม่เลยนะฮะ นะ รถใช้งานมา หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด กิโลเมตรนะครับ จะได้ยกระบบแอร์ให้ใหม่นะครับ New Mazda Familia Mazda New Familia ติดตั้งชุดแอร์ใหม่นะครับ คอมเดิมเป็นระบบ อาร์ สิบสอง วันนี้เราเปลี่ยนเป็นคอมแอร์แบบ อาร์ หนึ่งสาม สี่ เอ นะครับ คอมแท้ ของเดิมเป็นคอม อาร์ สิบสอง นะฮะ หน้าคลัตช์มีคราบรั่วซึม สภาพคอมก็มีคราบรั่วซึมนะครับ ถามว่าจะถอดออกมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเปลี่ยนลูกปืนนะครับ เช็ครั่วถ้าเกิดเจอซีลรั่วปะเกนรั่วโอลิงรั่วก็ต้องเปลี่ยนอีกนะฮะ มีปัญหาหลายอย่าง เราไม่รู้ด้วยนะว่าคอมลูกนี้หลวมหรือเปล่านะครับ หลวมหรือเปล่าดังไหมแต่ดังแน่นอนนะฮะที่หมุนแล้วมันดังนะครับ ก็ถ้าซ่อมคอมนะฮะและแผงแอร์ก็ไม่มีมาพัดลมไฟฟ้าใต้ท้องรถก็ไม่มีมา ก็สรุปเลยว่า ติดตั้งแอร์ใหม่ดีกว่านะครับเพราะว่ามันมีอุปกรณ์ปลีกย่อยอย่างสวิตช์คางหมูก็แตกนะฮะเห็นไหมฮะแตก แบบนี้ครับ อืมนะมีหลายอย่างเนาะในส่วนของนะฮะตู้แอร์ตู้แอร์ก็ต้องถอดออกมาล้างทำความสะอาดเช็ครั่วนะครับ ถ้าใช้งานมานานมอเตอร์พัดลมไม่ดีก็ต้องเปลี่ยนมอเตอร์พัดลมอีกละนะครับ ใช้งานไปสักระยะเกิดสวิตช์แอร์ไม่ทำงานเทอร์โมเสียนะครับ ก็ต้องมาเปลี่ยนสวิตช์แอร์เปลี่ยนเทอร์โมอีกนะครับ ก็เสียเวลาอีกนะครับ วันนี้เราเปลี่ยนใหม่นะเปลี่ยนใหม่เลย ติดตั้งแผงแอร์ใหม่พร้อมพัดลมไฟฟ้าให้นะครับนะฮะแล้วก็ตู้แอร์ใหม่นี่ตู้แอร์ใหม่เลย ตู้แอร์ใหม่ไดเออร์ใหม่นะครับสวิตช์แอร์ใหม่เห็นไหมฮะสวิตช์แอร์ใหม่เลยสวิตช์แอร์ใหม่นะครับ สั่งงานพัดลมไฟฟ้าด้วยสวิตช์ pressure นะครับสวิตช์ pressure ความร้อนระบบแอร์ถึงพัดลมไฟฟ้าทำงานนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีชุดสายน้ำยาอีกนะฮะชุดสายน้ำยา ออกแบบเดินให้ใหม่ทำหัวเติมน้ำยาเป็น อาร์ หนึ่ง สาม สี่ เอ เรียบร้อยนะฮะอันนี้เป็นชุดแอร์ที่จะติดตั้งให้กับ Mazda Familia รถคันนี้เลยครับ เดี๋ยวช่างจะได้ลงมือติดตั้งแล้วครับ
มาบอกเหรอเที่ยงกินข้าวได้แล้วใช่ไหมเออเที่ยงแล้วใช่ไหมเที่ยงแล้วกินข้าวได้แล้วใช่ไหมเออ
โอ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนทำงานก่อน
้ รถ Mazda New Familia นะครับ หลังติดตั้งระบบแอร์ใหม่ คันนี้เราเลือกใช้น้ำยาแอร์เคลียร์นะครับ ติดเครื่องเดินเบา test การทำงาน เป็นน้ำยาแอร์มาตรฐานญี่ปุ่นนะครับ ถือว่าใช้ดีครับ ถูกใจ เลยใช้มาเรื่อยๆครับ เดินเบาในรถตอนนี้ สี่จุดหนึ่ง องศานะครับ ความเย็นลงมาเรื่อยๆนะครับ อุณหภูมิรอบๆตอนนี้ก็ประมาณ สามสิบสาม สามสิบสี่ รอบๆตัวรถตอนนี้นะฮะ ความร้อนระบบแอร์อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ พัดลมที่ติดตั้งยังไม่ทำงานนะครับ เพราะว่าความร้อนระบบแอร์ยังไม่ถึงจุด ที่จะสั่งพัดลม ชุดรีเลย์สองตัวนะครับ ควบคุมคอมแอร์แล้วก็สั่งงานพัดลมไฟฟ้า เปลี่ยนสายพานใหม่ทั้งสองเส้นนะครับ ทั้งไดชาร์จและแอร์ นะฮะ ปีปั๊มทำงานได้ดีครับ คอมแอร์ หนึ่งสาม ซี เอ นะครับ สายน้ำยา คันนี้เลือกใช้ของ Bridgestone อาร์ หนึ่งสาม ซี เอ ทุกเส้นนะครับ คันนี้ใช้ท่อน้ำยาหมดเลย ไม่ได้ใช้แป๊บ ทำหัวเติมน้ำยา อาร์ หนึ่งสาม ซี เอ ให้นะครับ เป็นแบบ copper น้ำยาเต็มระบบนะครับ ควบคุมสวิตช์ pressure สั่งงานพัดลมแล้วก็สั่งคอมแอร์ด้วย เก็บท่อเก็บสายอะไรให้เรียบร้อยนะครับ พรุ่งนี้ก็จะประกอบฝากระโปรงลอง test กันตอนกลางวัน นะฮะ เสียงเครื่องยนต์ทำงานปกตินะฮะ ปรับเซตค่าต่างๆให้เรียบร้อย หัวเติม อาร์ สิบสอง ก็มีนะฮะ แต่เราเลือกทำหัวเติมแบบ Copper อาร์ หนึ่งสาม ซี เอ ให้นะฮะ ที่ก้นคอมก็มีนะ มีหัวเติมน้ำยาให้ นะ แต่ทำให้มาตรฐานไปเลยนะครับ แง้มกระจกไว้นะฮะ หรือว่า ภายในนี้ลมแรงเลยนะฮะ มีไฟตาแมวนะครับ สวิตช์แอร์พร้อม กรอบสวิตช์ใหม่นะครับ พร้อมกรอบสวิตช์ใหม่เรียบร้อย เสียงพัดลมทำงานเงียบนะฮะปกติ พันกาวขี้หมาเรียบร้อยนะครับ วิทยุต่อให้เรียบร้อยนะ ของเดิมมาไม่ทำงาน แอร์เย็นเพลงเพราะ นะครับ จุดบุหรี่ก็เข้าระบบให้เรียบร้อยนะฮะ เผื่อจะชาร์จแบตติดกล้องหน้านะครับ คัน Toyota Wish ก็เร่งงานให้เรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวไปดูคัน Toyota Wish กันก่อน นะครับ ปิดกระจกนะฮะ ความเย็นลงมาที่ สามจุดแปด นะฮะกำลังลงมาเรื่อยๆนะครับลงมาเรื่อยๆ เมื่อกี้เปิดกระจกไว้ ความเย็นทำได้ดีครับ ลบ สองจุดสาม องศานะครับลบ สองจุดสอง ลงมาเรื่อยๆนะครับความเย็น ลบ สองจุดศูนย์ นะครับ ถือว่าระบบแอร์ทำงานได้ดีครับ พรุ่งนี้เตรียมประกอบนะฮะแล้วก็จะได้เทสการทำงานตอนกลางวัน